วาย จี ปรับโครงสร้างครั้งใหญ่ มุ่งสู่เส้นทางค่ายเพลง ร้อยเปอร์เซ็นต์ BLACKPINK Comeback เพื่อพา วาย จี กลับมายืนหนึ่ง ถ้าพูดถึง วาย จี Entertainment หลายคนอาจจะนึกถึงอาณาจักรบันเทิงที่ครอบคลุม ทั้งวงการเพลงและการแสดง แต่ดูเหมือนว่ายุคใหม่นี้ วาย จี จะกลับไปโฟกัสที่รากเหง้าของตัวเองแบบเต็มสูบ เพราะตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสี่ เป็นต้นมา วาย จี ได้ทำการปรับโครงสร้างบริษัทครั้งใหญ่ โบกมือลาธุรกิจที่ไม่ใช่แกนหลักของค่าย และล่าสุด วาย จี Stage แผนกดูแลนักแสดง ก็ต้องปิดฉากลงในเดือนมกราคม สองพันยี่สิบห้า วาย จี Stage เคยเป็นบ้านของนักแสดงชื่อดังมากมาย แต่การที่บริษัทตัดสินใจ ยุติบทบาทในวงการนักแสดง ก็คือสัญญาณชัดเจนว่า วาย จี ต้องการกลับไปเป็นค่ายเพลง ที่แท้จริง นักแสดงหลายคนอาจจะต้องมองหาบ้านใหม่ ที่เหมาะกับเส้นทางอาชีพของตัวเอง ซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องแปลกในวงการบันเทิง ที่มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ไม่ใช่แค่ วาย จี Stage เท่านั้น ที่ต้องบอกลา วาย จี Entertainment ยังได้ทำการปล่อยของอื่นๆ เพื่อลดภาระ และโฟกัสที่ธุรกิจหลัก ได้แก่ The Black Label เดิมที วาย จี ถือหุ้น สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ขายออกจนเหลือ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ทำให้ The Black Label สามารถเป็นอิสระจาก วาย จี และเดินหน้าขยายธุรกิจของตัวเองอย่างเต็มที่ ต่อไปก็เป็น วาย จี เอ็กซ์ เดิมเป็นสถาบันสอนเต้น และดูแลนักเต้น แต่ถูกยุบและรวมเข้ากับ Global Training Center เพื่อมุ่งเน้นการฝึกศิลปินแทน และ Studio Plex บริษัทผลิตละครที่ วาย จี เคยถือหุ้น ถูกขายออกไป หกสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือเพียง สามสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เพื่อเพิ่มสภาพคล่องทางการเงิน จากการปรับโครงสร้างครั้งนี้ พูดง่ายๆ ว่า วาย จี กำลังจะกลับสู่รากเหง้าของตัวเอง การขายหรือยุบธุรกิจที่ไม่ใช่แกนหลักทั้งหมด เป็นสัญญาณว่า วาย จี ต้องการทุ่มสุดตัวให้กับวงการเพลงเต็มที่ โดยในปี สองพันยี่สิบห้า ค่ายเตรียมโปรโมทศิลปินในสังกัดอย่างหนักหน่วง ไม่ว่าจะเป็น BLACKPINK อักมู Winner Treasure Baby Monster และยังมีแผนเดบิวต์บอยแบนด์วงใหม่อีกด้วย ในมุมมองของแอด การที่ วาย จี โฟกัสที่ดนตรีเป็นเรื่องที่ดี เพราะนี่คือสิ่งที่ทำให้ค่ายกลายเป็น วาย จี ที่เรารู้จักตั้งแต่แรก การลดภาระธุรกิจที่ไม่จำเป็น อาจช่วยให้การบริหารงาน มีประสิทธิภาพมากขึ้น และทำให้ศิลปินได้รับการสนับสนุนที่ดีขึ้น แต่ในอีกมุมหนึ่ง การยกเลิกแผนกนักแสดง ก็อาจเป็นเรื่องน่าเสียดาย เพราะ YG เคยมีนักแสดงระดับแนวหน้าในวงการ ถ้าจัดการดีๆ ค่ายอาจสามารถสร้างอาณาจักรบันเทิงครบวงจร ได้เหมือนกับบริษัทอื่นๆ ไม่ว่า move นี้จะเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องหรือไม่ สิ่งที่ชัดเจนคือ YG Entertainment กำลังเข้าสู่ยุคใหม่ ที่ชัดเจนและเฉียบคมมากขึ้น การปรับโครงสร้างครั้งใหญ่ครั้งนี้ อาจทำให้ YG กลับมายิ่งใหญ่อีกครั้ง ในฐานะค่ายเพลงระดับโลก แต่ก็ต้องรอดูว่า ศิลปินในสังกัดจะสามารถพา YG กลับสู่ยุครุ่งเรืองได้หรือไม่ การที่ YG ปรับโครงสร้างครั้งใหญ่ ตัดธุรกิจที่ไม่ใช่แกนหลักออกไปจนเหลือแค่ดนตรีล้วนๆ ค่ายก็ต้องเร่งสร้างความแข็งแกร่ง เพื่อกลับมายิ่งใหญ่ และใครกันเล่าที่จะเหมาะกับภารกิจนี้ไปมากกว่าศิษย์เก่าตัวท็อป อย่าง BLACKPINK การกลับมาของ BLACKPINK ไม่ใช่เรื่องเล่นๆ เพราะนี่อาจเป็นหมากเด็ดของ YG ในการดึงความสนใจจากแฟนๆ ทั่วโลก ให้กลับมาจดจ่อกับค่ายอีกครั้ง โดยเฉพาะเมื่อโรเซ่ออกมายืนยันด้วยตัวเองว่า BLACKPINK กำลังจะปล่อยเพลงใหม่เร็วๆนี้ แค่นี้ก็ทำให้ BLINK เตรียมกรี๊ดล่วงหน้าได้เลย และแน่นอนว่าการกลับมาของ BLACKPINK นั้น ไม่น่าจะมาแค่ปล่อยเพลงแล้วจบ เพราะจากเบาะแสต่างๆ มีความเป็นไปได้สูง ว่าพวกเธอกำลังเตรียม World Tour รอบใหม่ ซึ่งหากเป็นจริง ก็แปลว่าแฟนๆ ทั่วโลกอาจได้เห็น BLACKPINK บุกเวทีใหญ่อีกครั้ง พร้อม setlist ใหม่สุดปัง ที่น่าสนใจคือ ช่วงนี้สมาชิก BLACKPINK ดูยุ่งสุดๆ ไม่ว่าจะเป็นงานเดี่ยว งานวง หรือแม้แต่งานแสดง ที่อาจเซอร์ไพรส์แฟนๆ อีกก็เป็นได้ แถมลิซ่าก็เพิ่งเดินทางไปเกาหลีใต้แล้วเรียบร้อย แต่บอกเลยว่าการเคลื่อนไหวของลิซ่าไม่เคยธรรมดา เพราะเธอถูกสื่อและแฟนๆ มองว่าเป็นกำลังหลักที่จะทำให้ YG กลับมายืนหนึ่งอีกครั้งในวงการเพลง ดังนั้นใครที่คิดถึง BLACKPINK ก็เตรียมตัวไว้ให้ดี เพราะการกลับมาครั้งนี้อาจยิ่งใหญ่กว่าที่คาดไว้ อย่าลืมติดตามข่าวสาร และรอ support ผลงานใหม่ของ BLACKPINK กันให้ดี เพราะนี่อาจเป็นภารกิจที่เดิมพันทั้งชื่อเสียงของ YG และอนาคตของ BLACKPINK เองเลยก็ได้ สงครามครั้งนี้จะเป็นยังไง BLINK เตรียมตัวให้พร้อม